สีน้ำ 1 ร่างภาพ ลงน้ำหนักที่บางที่สุดก่อน คอยสีหมาดๆ เพิ่มน้ำหนักขึ้น พอสีหมาดแล้วเพิ่มน้ำหนักขึ้นให้สีเข้มขึ้น จะเพิ่มมิติที่ลึกที่สุดแล้วทำให้ภาพชัดขึ้น อันนี้เป็นวัตถุกลม ก็มีแสงเข้ารอบทิศในวัตถุกลม ลงน้ำหนักบางที่สุดแล้วค่อยทำให้น้ำหนักเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆนะ อยากให้มีมิติแค่ไหนก็เพิ่มน้ำหนักเข้าไป วิธีการวาดสีน้ำแบบง่ายๆ <laughs> ไปทำดูนะเด็กๆสีน้ำ 1 ร่างภาพ ลงน้ำหนักที่บางที่สุดก่อน คอยสีหมาดๆ เพิ่มน้ำหนักขึ้น พอสีหมาดแล้วเพิ่มน้ำหนักขึ้นให้สีเข้มขึ้น จะเพิ่มมิติที่ลึกที่สุดแล้วทำให้ภาพชัดขึ้น อันนี้เป็นวัตถุกลม ก็มีแสงเข้ารอบทิศในวัตถุกลม ลงน้ำหนักบางที่สุดแล้วค่อยทำให้น้ำหนักเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆนะ อยากให้มีมิติแค่ไหนก็เพิ่มน้ำหนักเข้าไป วิธีการวาดสีน้ำแบบง่ายๆ <laughs> ไปทำดูนะเด็กๆ